และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยได้พูดคุยกับหนึ่งหนุ่มจาก นิวคันทรี ไปวันนี้นะครับมาพูดคุยกับอีกหนึ่งคนดีกว่า นั่นก็คือหนุ่มกีต้าร์ นิวคันทรี ครับหลังจากที่ไปสอบถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าถามสไตล์เพลงลูกทุ่งของกีต้าร์แล้วเนี่ยเป็นแบบไหนกีต้าร์บอกว่าหมอลำเท่านั้นจ้าเป็นยังไงติดตามครับ
อย่างต้าด้วยความที่ต้าฟังหมอลำมาแต่เด็กเลยครับ
อืมอืม
สไตล์ต้าก็จะเป็นแบบแนวแบบหมอลำเลยแนวลูกทุ่งอีสานแบบอย่างแบบโอ้ยน้อ
เออ อืม
เอาโลดเด้อเด้อละ มันก็จะเป็นแบบสไตล์หมอลำเลยอะไรอย่างงี้
และหลังจากนี้ครับจะได้เห็น skill หมอลำกีตาร์เป็นแบบไหนอีกนั้นอยู่ในอัลบั้มนี้หรือเปล่าต้องติดตามกันต่อไปนะฮะกับหนุ่มกีตาร์ นิวคันทรี และก็วง นิวคันทรี ครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมยังคงสามารถร่วมกันโหวตเสนอรายชื่อได้นะฮะในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นะฮะเสนอรายชื่อเข้ามาเยอะๆนะฮะจะได้มีศิลปินของตัวเองนั้นเข้าไปรับรางวัลกันแต่ก่อนจากไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปหมอลำกันเถอะ